น่ารักจังเลย ฉันรักสีฟ้า และฉันก็ได้เค้กสีฟ้าด้วยนี่แหละพรหมลิขิต ส่วนฉันชอบสีชมพู เหมือนสาวน้อยทุกคนเลย และเค้กของฉันก็เป็นสีชมพูกับสตรอเบอรี่ ว้าวเป็นเค้กที่ใหญ่และสดใสมาก ทำไมฉันถึงได้อะไรที่มืดมนแบบนี้ ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันจะอร่อยนะ เธอจะได้รู้ที่หลัง เพราะฉันจะกินก่อน ฉันมีเค้กที่ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตา เธอสามารถเล่นกับมันแล้วค่อยกินก็ยังได้ ว้าว ในขณะที่เธอกำลังเล่นเราสามารถขโมยเยลลี่ของเธอได้ เอามือออกไปนะ เธออนุญาตให้เธอแตะต้องเค้กของฉัน และตาของฉันด้วย อย่าแม้แต่จะคิด โอเค โอเค หยุดไวๆนะ ฉันจะจัดการตาพวกนี้ด้วยตัวเองเลย เหมือนมันหายไปในปากของเธอเลย เร็วสุดๆเลย แต่ฉันชอบมันมากไง พวกเธอไม่เข้าใจเหรอ ดูสิ เหมือนมีตาที่สามเลย เหมือนจริงๆด้วย ดูนี่สิเหมือนเลยใช่ไหมะ นั่นมันเจ๋งมากเลย ตาหมดแล้วก็ได้เวลากินเค้กแล้ว ครีมอร่อยจังเลย ฉันจะกินมันให้หมดเลย จะข้ามสิ่งนี้ไปได้ยังไงนะ โอ้ อย่างน้อยก็เลียให้ดีๆหน่อยสิ ใช่แล้วหมดแล้ว ดูสิว่าเธอทำอะไรไปกับเค้กนะ พอแล้วล่ะหมดแล้ว โยนไปก็ได้ งั้นก็ถ้าซี่กินหมดแล้ว ก็ตาฉัน ฉันหวังว่าสีของเค้กจะไม่ส่งผลต่อรสชาติของมันนะมาลองกัน โอ้ มันดีมากเลยล่ะ จริงเหรอ แต่ทำไมเธอไม่กินบรอกโคลีสีดำนี่ล่ะ เพราะฉันไม่ชอบมันนะสิ เค้กอร่อยๆก็พอแล้วสำหรับฉัน เธอกำลังพูดอะไรนะ จริงๆเธอต้องกินทุกอย่างในจานของเธอนะ ซูซี่อย่ายุ่งกับฉัน ฉันอิ่มแล้ว เธอต้องกินมันด้วยนะ
No.
ไม่มีทาง งั้นก็ฉันจะช่วยเธอเองละกัน อ้าปากซะ เดี๋ยวฉันจะป้อนให้ ไม่เอา อ้าปากกว้างๆนะ เจ๋ง ฉันไม่ต้องมือเปื้อนด้วย เอ้ยจะแบบอ้วก อีกสักช้อนสิ พอแล้วน้ำหนักขยงฉันเกลียดบรอกโคลี่ แต่กฎก็คือกฎฉันได้กินแล้วล่ะ ฉันมีไอเดียเด็ดๆแล้วเจ้าคืนแมรี่เรื่องบรอกโคลี่ล่ะ เออแค่เธอเหม็นจังเลย เหม็นงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงมันไม่ควรเหม็นสิ โอ้เธอทำอะไรลงไป โอ้ให้ตายตอนนี้เธอมีสตรอเบอรี่เต็มหน้าเลย แล้วก็ครีมด้วย แล้วไง มันเจ๋งมาก โอ้ใช่ งั้นขอเราเอาจุ่มหน้าด้วยได้ไหม
I said get out!
ไม่มีทางฉันอยากกินมันคนเดียว ก็เราทำได้แค่รอเท่านั้น โอ้แย่จังเลย ว้าวน่าสนุกจังเลย ที่เหลือแค่ต้องรู้ว่ามันทำงานยังไง เห็นได้ชัดเลยว่ามันทำงานยังไงนี่มันคือเครื่องกดหมากฝรั่งจิ๋ว ฉันด้วย แต่ก็นะของฉันมันใหญ่กว่าพวกเธอหลายเท่าเลย งั้นก็ในขณะที่แซกกำลังพยายามกอดเครื่องนั่นฉันจะลองเล่นดู เย้ฉันโชคดีจังเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเล่นนะเนี่ยฉันก็ได้แจ็คพอตด้วย ว่ามันเจ๋งมากแต่ทำเอามาอันเดียวเองฉันอยากได้อีก อร่อยจังเลย ไหนมาลองทำแจ็คพอตกันอีกรอบดีกว่า นี่เจ้าตู้หยอดเหรียญโง่มันไม่ได้ผลนะ ทำยังไงดี จะเอามันฝรั่งมายังไงดีนะ ใช่แล้วฉันต้องการค้อน ฮะนั่นค้อนเหรอดูเหมือนไม้จิ้มฟันมากกว่า เธอคิดว่ามันตลกงั้นเหรอ แล้วถ้าเป็นพี่บ้องอันนี้ล่ะ เธอจะว่ายังไง สวัสดีหมากฝรั่ง เยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วถึงเวลากินหมากฝรั่ง โอ้มันดีมากเลย แล้วก็ยืดมากมันเจ๋งเลยใช่ไหม โอ้ว้าว หมากฝรั่งของซูซี่น่ากินมากเลย ฉันอยากลองของตัวเองมากแล้วล่ะ แต่ก็นะฉันไม่เข้าใจวิธีใช้มันเลย ฉันคิดว่ามันยากเกินไป เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ เธอต้องทำช้าๆและระมัดระวัง เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ค่อยๆ ค่อยๆ และลูกกวาดแต่ละลูกจะหล่นลงมาในช่องของมัน แบบนี้เลย แซคคนเก่งช่วยชีวิตทุกคนไว้อีกแล้ว สำหรับเรื่องนี้เขามีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะ ในรูปแบบของหมากฝรั่งนะ โย่มีอะไรอีกไหมล่ะ ฉันสามารถจัดการกับมันได้ไม่มีเธอนะ ดังนั้นเอานี่ไป ว้าวเป็นวิธีที่สะดวกมากในการกินหมากฝรั่ง มือฉันก็ไม่ต้องเปื้อนด้วย นั่นเป็นวิธีที่เธอขอบคุณฉันกันเหรอ ไม่เป็นไร เพราะฉันมีขนมอีกมากมายอยู่ข้างหน้าฉัน แค่ใส่เหรียญลงไป แบบนี้ แล้วฉันก็จะได้หมากฝรั่งทั้งหมดเลย โอ้พระเจ้าหมากฝรั่งออกมาเยอะมาก และยังมีออกมาเรื่อยๆ มีพอให้ฉันกินไปอีกนานเลย ทุกคนก็ได้หมากฝรั่งแล้ว แต่ทำไมไม่มีใครคิดจะเป่าลูกโป่งเลยนะ ฉันรู้ เพราะว่าเธอต้องแพ้ฉันแน่ๆ ลูกโป่งของฉันต้องใหญ่ที่สุด ตอนนี้ฉันจะพิสูจน์ให้เธอได้เห็น ดูเหมือนว่าลูกโป่งจะใหญ่เกินไปแล้ว โอ้ แซคพอแล้ว จับเขาไว้ โอ้หยิบเขาไว้ เฮ้ยช่วยด้วย โอ้โอ้ โอ้ ใช่มันตลกดี ดูเหมือนว่านักบินอวกาศของเรากำลังบินกลับมายังโลกแล้ว ฉันกลับมาแล้ว เที่ยวบินปกติดีนะ แซคเธอนี่ตลกจังเลย เข็มกลัดงั้นเหรอ แต่มีเพื่ออะไรล่ะ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็เดาไม่ถูกเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีของอร่อยรอเราอยู่ในลูกโป่งนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนแรกที่จะเช็คให้ละกัน
Okay, here we go!
ว้าว ไม่ใช่แค่ขนมอร่อยๆนะ แต่เป็นลูกกวาดสกิทเทิล เจ๋งเลย และยังมีอีกมากมาย ฉันอยากจะดูดขนมให้หมดภายในทีเดียวแบบนี้ อร่อยจังเลย แล้วก็แซกตอนนี้เธอแล้ว ถ้าดูจากฉลากบนลูกโป่ง มีช็อกโกแลตไซรัปรอฉันอยู่ข้างในแน่ๆและมันเหมาะมากที่จะกินคู่กับวาฟเฟิลดังนั้นจะเอาวาฟเฟิลแสนอร่อยมา ให้ตายทำไมทุกอย่างหล่นมาใส่ฉันหมดเลย ฉันคิดว่าเธอวางตำแหน่งวาฟเฟิลของเธอผิดไปนิดหน่อยนะ ตลกมากรู้ไหมว่าอะไรเจ๋ง ก็ตอนนี้ฉันจะมีนวลช็อกโกแลตสุดเท่ ใช่เหมือนลุงเลย หรืออาจจะเหมือนแมว นี่ไม่เห็นตลกเลย ไม่เอานะพวกเธอนี่น่าเบื่อจังเลย ฉันอยากกินวาฟเฟิลมากกว่า ฉันควรจะทำยังไงดีฉันเจาะลูกโป่งแฟนต้าต้องหกมาใส่ฉันแน่นอน ฉันคิดว่าฉันสามารถดื่มแฟนต้าจากลูกโป่งได้แบบนี้นะ สะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วก็อร่อยกว่านี่ทำไมเธอถึงยืนขึ้นล่ะเอาไปห่างจากแฟนต้าของฉันนะ จอมตะกละเดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองใช่แล้ว นั่นแหละไอเดียสุดเจ๋ง เธอทำอะไรลงไป ตอนนี้ตัวฉันเหนียวแล้วก็เปียกไปหมดเลย ครั้งหน้าก็อย่าโลภสิ <laughs> ความเร็วแบบปานกลางเริ่มได้ไม่เลวเลย
No.
โชคดีจัง
Wow.
ฉันสิคือคนที่โชคดีที่สุด โอ้ไม่นะ
No.
ซอสพริกตาบาสโก ฉันรู้สึกว่ารอบนี้จะต้องเป็นร้อนที่เผ็ดร้อนแน่ๆสำหรับเราทุกคน ว้าวตัวฉันกำลังร้อนสุดๆไปเลย
Ew.
ฉันกลัว
Mm-hmm.
เอาเลยโมนิก้า
Mm-hmm.
ก็ได้ก็ได้แต่ก่อนอื่นฉันขอเตรียมอะไรสักอย่างก่อนนะ เอาละบีบซอสตาบาโก้ลงไปเลย
Oh no.
ฉันไม่เข้าใจอ่ะเธอทำไปเพื่ออะไรกัน แต่ฉันว่ามันทำให้ฉันกินได้ช้าๆยังไงล่ะ
Okay.
แต่ก็นะมันก็ยังเผ็ดอยู่ดี เอาไม่นะมันกำลังร้อนขึ้น ร้อนขึ้นเรื่อยๆเลย ฉันติดไฟแล้ว งั้นใช้สเต็กเย็นๆช่วยสิ ขอบคุณนะฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะโมนิก้า
Mm-hmm.
ตอนนี้เราก็ได้สเต็กแบบ well done แล้วล่ะ อย่าเพิ่งลืมซอสพริกของเธอนะ ขอบคุณที่เตือนพวกเธอนี่เพื่อนแท้เลย ฉันว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน หมดแล้ว ฉันทำได้ ตอนนี้ฉันก็แค่พยายามที่จะไม่ระเบิด มันระเบิดแล้ว แบบจริงๆเลย ฉันว่าผมแบบนี้กำลังติดเทรนด์เลยนะ ถึงเวลาเปิดการ์ดแล้ว
Oh! Huh.
ฉันแสดงให้พวกเธอดูว่าความเร็วของจริงเป็นยังไงนะ แล้วกวาดพวกนี้มันน่ากินสุดๆเลย เดี๋ยวก่อนสาวๆเราเอามารวมกันเถอะ
Huh?
ว้าว มันออกมาดูดีมากเลย ฉันคนแรกแล้วกัน นี่มันดีมากๆอร่อย เร็วเข้าถึงเวลาสนุกแล้ว ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด อ๋อนั่นเจ็บจัง แต่ฉันจะกินลูกกวาดที่เหลือให้หมดเลย
Yeah.
ทำได้ดีมาก ตาเธอแล้วเจน
Mm-hmm.
ถึงเวลาฉันลองบ้าง โมนิก้า เธอพูดถูกนี่มันอร่อยสุดๆ
Hmm.
ฉันว่าเราควรทำอะไรสนุกๆดีกว่าจะได้ไม่เผลอหลับ ดังนั้นเรามาช่วยเธอด้วยการเพิ่มอะไรสนุกๆกัน โอ้ยตาย นี่มันเปรี้ยวปี๊ดเลย ฉันต้องล้างปากโดยด่วนแล้ว เธอล้างไปนะ งั้นฉันขอกินก่อนละกัน พนันเลยว่าฉันกินลูกกวาดได้เร็วกว่าพวกเธอ10 เท่า
Huh?
เธอกำลังไปไหนนะแมรี่
What? Oh.
ฉันไม่ยอมแพ้กลางทางแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าฉันก็คงต้องยอมแล้ว มันตกลงมาเป็นฝนลูกกวาดเลย เยี่ยมไปเลย
Yay!
มันออกมาดีมาก ดูเหมือนว่าฉันคือผู้โชคดีนะ
Hmm. Oh.
แน่นอนว่าไม่ใช่ฉัน
Okay.
บะหมี่จีน ฉันชอบมัน มาดูกันเถอะว่าเธอจะใช้ตะเกียบอันเดียวได้ไหม มันแปลกมากทำไมฉันได้ตะเกียบอันเดียวเอง แต่ฉันเชื่อว่าฉันจัดการมันได้ ฉันคีบมันมาได้เยอะเลย นี่มันได้ผลเกินคาด ฉันเริ่มจะหิวแล้ว เรียบร้อย ตาเธอแล้ว
Mhm.
เยี่ยม และตอนนี้ฉันก็หิวสุดๆเลย
Huh?
เกิดอะไรขึ้นกับตะเกียบของฉัน พวกเธอดีใจกันแล้วกันไปนะ ฉันจัดการมันเดี๋ยวนี้ ฉันว่าฉันต้องรอเป็นชาติเลยกว่าเธอจะได้กิน ไม่เอานะ รอแป๊บ น่าสลดสุดๆเลย มันก็คุ้มที่จะลองไหมล่ะ ยำ เตรียมตัวให้พร้อมกับความเร็วนี้ ฉันจะกินให้หมดภายในไม่กี่วิเลย มาดูกันเถอะ ว้าว กับมือพวกนั้นเธอดูเหมือนพระเจ้าเลย หมดเกลี้ยง ฉันรู้สึกเวียนหัว ดูเหมือนว่าฉันไม่มีโชคเลย ในที่สุดฉันก็ได้กินเร็วๆบ้าง
Wow!
ว้าว เยลลี่เทปมาหาแม่มา
Yeah.
ดูสิว่ามันง่ายขนาดไหน และยังสะดวกอีกด้วย เจ๋งไปเลย รักแท้ของฉัน ฉันกินหมดแล้ว เตรียมให้พร้อมนะสาวๆ อย่างที่เธอบอก โอ้รสสตรอเบอรี่รสโปรดของฉันเลย แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดสักที เราต้องเร่งความเร็วสักหน่อยแล้วล่ะ ทำได้ดีมากแมรี่ เก่งมากโมนิก้า มาดูกันเถอะว่าฉันจะทำได้ดีเหมือนกันไหม งั้นก็เริ่มเลย นี่สิ เร็วของจริง ตลอดหลายปีที่ฝึกมาทำให้ฉันเป็นผู้ชนะตัวจริง โทษทีฉันเกือบทำไฟไหม้แน่ เย้ ได้กินแล้ว แมรี่และฉันไม่ใช่ลูกรักสินะ นี่คือรอบที่โชคดีที่สุดของฉันเลยเยลลี่ขวดน้ำ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าพวกมันรสชาติเป็นยังไง ว้าว
Oh.
แถมยังมีสอดไส้น้ำหวานด้วย เทมันใส่ลงไปในแก้วดีกว่า ตอนนี้ก็พร้อมกิน เป็นความคิดที่ดีมาก
Ooh. Mm.
นั่นมันเยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ฉันจะกินฝามันให้หมด เพราะว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะใส่หลอดลงไปทุกขวด และมันจะออกมารัดสุดๆ ฉันมีความสุขมากๆกับรอบนี้ล่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว
Mhm.
ฉันไม่แน่ใจว่าทำแบบพวกเธอได้ แต่ฉันจะลองดูนะ
Ah. Oh.
นี่มันนานเกินไปแล้วนะ ฉันขอไปงีบก่อนได้ไหม 1 หยด 2 หยด ฉันก็ไม่ได้รีบไปไหนนี่งั้นก็ไม่ต้องรีบเลย เรายังมีรอบต่อไปอีกนะ ลองหยดซอสพริกตาบาสโกลงไปเผื่อเธอจะได้เร็วขึ้น ขวดต่อไป นี่สิน่าสนุก ฉันกำลังติดไฟ ฉันโชคดีอีกแล้ว
Mm. Huh.
พูดไม่ได้เต็มปากนะว่าฉันดีใจกับเธอด้วย ฉันก็ด้วยเหมือนกัน
Hmm.
เจลน้ำหวาน เย้ ฉันได้สีน้ำเงิน ฉันได้สีเขียว ฉันมั่นใจว่ามันดีกว่าสีน้ำเงินแน่นอน และใช่ หลังจากที่กินอะไรอร่อยแบบนี้ให้ฉันกินลิ้นตัวเองยังได้เลย แย่จังที่มันหมดเร็วเกินไป
Ah.
ฉันนี่มีความสามารถไม่เบาเลย เป็นก้นหอยที่สวยจัง ขอบคุณ ฉันพยายามแล้ว โยนไปไหนนะ
Ah.
เอาละมาเริ่มกันเถอะ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกสะกดจิต นี่เจน ตั้งสติหน่อย
Mhm.
เอาละฉันจะช่วยเธอเอง ฉันจำอะไรไม่ได้เลย เจลบาน่าของฉันอร่อยจัง
Ah.
ตาเธอแล้วโมนิก้า
Mm-hmm.
ฉันจะกินให้หมดจนหยดสุดท้ายเลย และตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือที่หนีบผ้านี้ไงล่ะ ดูนะ อ๋อ หวานจัง เยี่ยมไปเลย พวกเธอรู้อะไรไหมฉันว่ามันได้ผลเกินคาด ใช่ ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลย ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง
Wow! Hmm.
ฉันด้วย ใช่สิ แต่ไม่ใช่ฉันนะ แต่เหมือนพวกเราทุกคนไม่ได้โชคดีต่างหาก ฉันเกลียดพวกชีสเหม็นๆนี่ ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วยแค่เห็นมัน และกลิ่นของมันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เลย แต่ฉันจะลองดูก็ได้ มันก็ไม่แย่เท่าที่ฉันคิดไว้นะ
You.
ถึงกลิ่นมันจะแรงมาก ฉันคงต้องทำให้ลมหายใจของฉันสดชื่นโดยด่วนแล้ว ฟู เขายังชั่ว
Ugh.
จริงๆไม่เลย ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้รสชาติมันดีขึ้นได้ยังไง
Wow!
คานาเป้ ฉลาดมาก แน่นอน ถึงยังไงรสชาติมันก็ยังแย่อยู่ดี แต่เราจะทำอะไรได้ล่ะ ก็ต้องกินให้หมดอยู่ดีใช่ไหม นี่มันคือจานที่น่าเกลียดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมันเลย ว้าว เธอกินได้เร็วมาก
Ugh.
ตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวนิดๆที่จะกินมันแล้วล่ะ ฉันจะลองเอาชนะชีสด้วยน้ำผึ้ง มาดูกันเถอะว่ามันจะได้ผลไหม ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ แต่ฉันคิดว่ามันคงแย่กว่านี้ถ้าไม่มีน้ำผึ้งนะ
Mm-mm.
พยายามเข้า ฉันทำได้แล้ว ตอนนี้ฉันต้องการน้ำผึ้งโดยด่วนเลยล่ะ นี่สิค่อยยังชั่วหน่อย เราทำได้แล้วแมรี่